สวัสดีครับ FC ทุกท่าน พี่น้องทุกท่าน <laughs> ไม่ใช่ FC นี่ก็อยู่บ้าน เดี๋ยวทำความสะอาดบ้านวันสองวันนี้นะครับ เดี๋ยวลงมาดูหน่อไม้ก่อน หวานเต็มต้นอยู่ครับ หวาน เพิ่งมาได้ 2 วันนะครับ มาอยู่บ้าน ก็ไม่ค่อยได้ทำคลิปครับ เคลียร์ปัญหา <coughs> หลายอย่าง เดี๋ยวมาไดหญ้าแถวนี้รกมาก หวานเต็มต้นอยู่ครับ นู่นต้นนู้นก็เต็มอยู่ เอาเครื่องตัดหญ้ามาตัดครับ มาไดหญ้า ค่อยตัดแต่งกิ่งไป ต้นนี้ก็เต็มอยู่ครับ นู่นสูงนะครับ เดี๋ยวมาดูหน่อไม้ก่อน หน่อไม้ที่ผมปลูกไว้นะครับ บ้านสวนครับ ขอบคุณพี่ๆ ป้าน้าอาทุกท่านนะครับ ที่เป็นห่วงนะครับ ผมก็ไม่ค่อยรับโทรศัพท์เท่าไหร่ครับ ต่อไปนี้จะ เดี๋ยวทำบ้านก่อน ดูหน่อไม้ก่อน เริ่มมีแล้วครับ ทำแกงหน่อไม้ครับ เริ่มงอกขึ้นมาแล้ว ขุดเอาหน่อขาวๆ ครับ แกง มีสองสามกอ หน่อไม้ นี้ตอนเย็นน่าจะกลับไปบ้านมะนาวก่อน ไปหาแม่ก่อน กินข้าวกับแม่ก่อน ซื้อเห็ดให้แม่แกง แกงสู่แม่กิน ตอนเย็นนะครับ เดี๋ยวจะทำความสะอาดให้หมดนะครับ แถวนี้ เดี๋ยวจะรื้อตัวนี้ออกครับ ให้มันโล่ง ห้องครัวจะทำข้างหลังบ้านนู่นครับ เดี๋ยวทำใหม่หมด ต้องทำบ้านก่อน ที่จอดรถน่าจะทำตรงนี้ ที่จอดรถน่าจะทำตรงนี้ครับ ต่อออกมานี่ครับ ต่อเสาออกมานี่ได้อยู่ครับ ตรงนี้ ขอบคุณพี่ป้าน้าอาทุกท่านนะครับ ที่เป็นห่วงนะครับ ไม่ได้ไปไหน พักผ่อนสมองครับ เคลียร์ปัญหาทุกอย่าง ก็ยังไม่เสร็จครับ ต้องเคลียร์หลายอย่างอยู่ ขอบคุณเด้อครับที่เป็นห่วงเด้อ เดี๋ยวเก็บชะอมก่อน แกงใส่เห็ดนะครับ แกงใส่เห็ดนี่ สักเล็กน้อย หนาม มีหนามครับ แกงใส่เห็ดเผาะ แกงใส่เห็ดเผาะ เห็ดเผาะออกแล้วนะครับ เห็ดเผาะออกแล้ว ได้แล้วครับ ไม่ต้องเอาเยอะครับ เดี๋ยวมาตัดออก พอแล้ว นี่ครับ นี่น่าจะเอาไปปลูกนะครับ เดี๋ยวกลับไปบ้านหาแม่ก่อน นี่ก่อน แป๊บนึงก็กลับไปบ้าน กลับมานอนที่นี่แล้วก็ทำความสะอาดบ้าน เท่านี้นะครับ จะรื้อรั้วตัวนั้นออก แล้วก็ตัดหญ้าออกครับ รั้วตัวนี้จะรื้อออกครับ ตะข่ายนี่จะรื้อออกให้หมดครับ จะไปกั้นติดห้วยนู่นแหละครับ ตะข่ายตัวนี้ มันถึงจะตัดหญ้าง่ายครับ ทำความสะอาด ตรงนี้ก็จะทำหลังคาใส่ เพราะว่ากลัวไม้พื้นมันผุครับ ตรงนี้รั้วก็รื้อออก หญ้านี่ก็เอาออกให้หมดครับ หญ้าที่ปลูกไว้เนี่ย เท่านี้ ขอบคุณพี่ๆ ทุกท่านนะครับ ที่เป็นห่วง <laughs> มาแล้ว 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 เดี๋ยวจะกลับบ้านไปหาแม่ก่อน เดี๋ยวค่อยกลับมา ชีวิตคนเราต้องสู้ต่อไปครับ เดี๋ยวจะทำความสะอาดให้มันโล่งๆ แล้วก็เอาดอกไม้มาปลูกนะครับ ทำรั้วใหม่ ประตูให้ดีๆ หน่อย ประตูปิดเปิดครับ แถวนี้ นี่เป็นทางซอยลงมาจากนู่นครับ ถนนดำ เพราะว่าบ้านติดสวนยางยุงก็เยอะครับ สวนยางเพื่อนบ้านครับ ยุงเยอะ ค่ำๆ มายุงเยอะครับ ต่อไปนี้จะมันลงตัวแล้วก็จะทำคลิปอยู่ในบ้านนี่นะครับ แล้วค่อยคิดเรื่องขายของนะครับ บ้าน ข้างหลังนี่จะรื้อออกครับ มันต้องเอาไปทำข้างหลัง ทำบ้านห้องครัวข้างหลังครับ เพราะว่าเอาไว้จอดรถ ทำที่จอดรถนะครับ ขอบคุณพี่ป้าน้าอาทุกท่านนะครับ ครอบครัวของช่องพ่อน้องชมพู่แฟมิลี่นะครับ เป็นช่องนี้ครอบครัวทั้งหมดนะครับ ขอบคุณพี่สาวทุกท่านนะครับ ขอบคุณพี่น้องทางฝั่งซ้ายด้วยนะครับ ขอบพระคุณเด้อ สบายดี เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย